เอื้อยๆ ขอของว่าง ได้เลย ได้เลย ขนมจีบโคตรยักษ์ต้ม มามา มาเบิ่งสิพาเฮ็ด หมูเด้งเคิ่งกิโล หมูบดอีก 2 ขีด ตามด้วยกุ้ง 1 ขีด กระเทียมรากผักชีใส่ลงไป น้ำตาล 2 ช้อนชา ผงปรุงรส น้ำมันงาจักช้อนหนึ่งใส่ลงไป แล้วก็เอามือนี่ล่ะขยุมขยำให้เพิ่นเข้ากันเลยเด้อ คั้นแฮงๆ เลยจ้า ให้มันเข้ากัน พักไว้ ก็สิมาเจียวกระเทียมเด้อบัดทีนี้ ใส่ไฟอ่อนแล้วก็ค้างให้น้ำมันเพิ่นฮ้อนแล้วเด้อ จั่งตักกระเทียมใส่ โรยเกลือจักหยิบมือหนึ่งจ้า เพิ่มรสชาติ เอื้อยๆ มันขมแหมยามหล้าเฮ็ดน่ะ นั่นตั๋วมันไหม้ใน ใส่ไฟอ่อนๆ อย่าสิไปใส่ไฟแฮง ใจต้องเย็น มามา ห่อเกี๊ยวบัดทีนี้ ตักใส่ช้อนใหญ่ๆ เลย ก็บีบหยุมๆ เข้าหากัน ไส้ล้นทะลักออกมาแบบนี้ แบบเฮาเฮ็ดกินเองนั่นนะ สิใส่ไส้หลายปานใดก็ได้ สิเอาแบบเต็มตูนออกมาก็ได้ เฮ็ดแล้วแล้วได้จักโตก็บ่รู้ บ่ได้นับแหม แต่ว่าบักหลายเลย ค้างน้ำขึ้นสิต้ม เอื้อยใส่กระทะอันเก่าหั่นละ เพราะว่าเพิ่นมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็มีน้ำมันนำ สิเฮ็ดให้ขนมจีบเฮาบ่ติดกันจ้า ก็ทำการต้มไปจนเดือด แล้วก็ลอยองโลงเอ็งเลงขึ้นมา เบิ่งสิตักให้เบิ่งค่อยๆ เด้อ โอ๊ย ก็นั่นล่ะ มันก็พลาดบ้างอีหยังบ้าง บ่เป็นหยังเนาะ สุกแล้วก็ทำการตักพักไว้ใส่ชามกะละมังใหญ่ๆ ไว้เลยจ้า มามา ต่อน้ำจิ้ม ใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่า ตามด้วยน้ำส้มสายชูจ้า เดี๋ยวเอื้อยสิใส่ส่วนผสมไว้ให้เด้อ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ แล้วก็บักพริกซอย ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ เลย บ่มักก็บ่ใส่ แป้งข้าวโพด เอามาละลายก่อน อันนี้ทันได้เปิดไฟเด้อนี่ พอส่วนผสมเข้ากันแล้ว เฮาจั่งเปิดไฟเด้อ เปิดแก๊สนั่นละ น้ำจิ้มเฮาก็สิมีความหนืด บัดยามราดใส่ขนมจีบก็สิแบบชุ่มฉ่ำอลังการเลย เบิ่งๆ ให้เบิ่งไส้ตุ้มๆ สิกินก็ราดกระเทียมเจียว แล้วก็น้ำจิ้มชุ่มฉ่ำ เบิ่งๆ สิพาให้เบิ่ง มันเป็นตากินบ่ มีความเด้ง มีความกุ้ง มีความน้ำจิ้ม มีความกระเทียมเจียวหอมๆ เอาราดเติมลงไปอีก บอกเลยหอมกระเทียมเจียวแฮง เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง โมมกับ